ง อุ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาออดคล้องไป ฟ้าเป็นเสียคึมคึม หัวใจน้อง ห่วง แต่แฟนเนื้อ ห่วง
แม่ผู้ติดตามกับหมอแคนหมอลำสวีวันคือได้สีบ่คือหมอลำ
โอ้เอาไปบ่มแก็บมันยังสุกไว้ ห่วง แต่แฟนเนื้อ ห่วงแต่แฟนเนื้อ โอ้ยละนา นี่ละพ่อแม่เอ้ยเมียสายนตายไปแล้วพฤษภาบัดมาตอนฝนตกลงจากจนไม่อากะปงมาพวกสาวนากะเตรียมไว้ถึงไทยกับขาดฟังเสียกไว้สิไทยนั่นว่าหุ่นนาฟังเสียงจากคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อตาจำบอกลูกบ้าน โอ้แบ่งเครื่องอีกเก็บบัตรแม่ครับขอบคุณครับ นี่แม่เงินละหมอแค้นไปเอาสักวัน ครับขอบคุณเด้อคุณแม่เจ้าภาพเนาะขอบคุณหลายๆตังหมอลำมาฟังแล้วก็ยังมาเลยเอาเงินเราคำในหมอลำอยู่จำอย่างดีให้ขอบคุณครับ เมื่อบ้านหน้าเสียวว่าได้ฟังตีแม่ไป <laughs> พี่ ว่าย มาแรงมาแต่พอตีสองมาจ่ายเงินมาที ครับ ครับ นี่ละพ่อแม่เอ้ยเมษายนตายไปแล้วพฤษภาบัดมาต่อฝนตกลงจากจนไม่อากะปุงมาพวกเสาหน้ากะเตรียมไว้ถึงไทยกับขาดฟังเสียกไปสิไทยดังว่าหุ่นนาฟังเสียงจากคนเฒ่าสวยหอดมือเลยพ่อตาจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตาให้สัวเตรียมไว้เยี่ยนละตัวเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีสิบอดีขันปีใดข้างไก่โค้งเงาเงาคือเกี่ยวพอตาจำบอกไปปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดไว้ตาพ่อได้เจ้าเครื่องงานแม่บักหำอยู่บ้านกระเป๋าตื่นคือกันเตรียมนกปืนมาดังไฟเป่าโพตั้งโคเสียงมีไฟความกลุ่มในครัวดูหอมหอมกระบองกองแก้วไว้เอาน้ำมาใส่มวยน้ำมวนแอวเข้ามามาเช้าสองมือจับหวดมาสุบบ่อเสียงลูกโอ้ยไห้ไว้ไว้กวยลูกแน่พ่อลูกหลับแน่ปัดเต้าหาตัวว่ากองจองตักปลาแดกใส่ตัวเกียตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าเสียบ่ว่าทำไปแล้วเสียงเฮียนไก่เซลเซลเพิ่นเป่าตื่นตื่นเสกันความเมา ตั้งคนเท้า มันเฮ็ดหยังล่ะแม่ทางนี้ โอ้ตี พองอาหิมเด้อ พองอาหิม โอ้ยละนาง